เวลาพี่ชายลอง
มึงติดต่อใครได้มึงก็ตามมาให้หมด ที่เป็น เค โอ ดี อ่ะ
ทำไมวะพี่ชายลองเราเข้าโทรให้แล้วเขาไม่รับ
เกิดอะไรขึ้นเหรอคะ พี่วินทำผิดกฎอะไรเหรอคะ พี่วินทำผิดกฎอะไรเหรอคะ
มึงก็รับผิดชอบในสิ่งที่มึงทำดิ
วันนั้นอันนี้ไม่อยู่เหรอ
ทำไมเหี้ยอะไรตั้งคำถามทำควยอะไร
ไม่อยู่ครับ
ที่ เค โอ ดี เรียกไปสภา
เกิดอะไรขึ้นอ่ะ
หาวิธีดิ
อันนี้วิปเปอร์ใช่ไหม
ใช่ครับ
ก็ พี่นอนเล่าเนี่ย
พี่เหรอทำไมเป็นพี่ล่ะ
ขอแบบด่วนๆอ่ะ
ก็เรื่องที่เค โอ ดี เรียกไปอ่ะ
อ๋อทำแบบด่วนๆเหรอ
ก็คือ
อืม
วินที่ไปฟังที่สภามาก็คือวิน อ่า
เป็นต้นเรื่อง
ไปพูดกับเค โอ ดี ที่เป็นพ่อก็คือเขาทะเลาะพ่อลูกกันนั่นแหละ
อือหือ
ก็พ่อลูกทะเลาะกันแต่ว่าพ่อเขาอยู่ เค โอ ดี แล้ววินอะไปพูดกับ เค โอ ดี ว่าวินจะเอาพ่อวิน
พ่อเขาลงหลุม
ที่เป็น เค โอ ดี อะลงหลุมแล้วก็จะเอาทุกคนในแก๊ง เค โอ ดี อะลงหลุมแล้ววินอะใส่ฮูดยี่สิบเอ็ดอยู่ เขาไปพูดกับ เค โอ ดี แบบนั้น
อือหือ
เขาก็เลยเรียกไปสภา
และเรื่องเกิดจากการที่ว่า
แล้วมามีมึงอยู่ เค โอดี
เราทุกคนกำลังลงดันอยู่พอออกมาปุ๊บวินไปนู่น
เปล่า แล้วมึงสร้างปัญหาแก๊งไหนไว้อะ
วินไปสร้างปัญหา
ให้กูพูดซ้ำอีกกี่รอบเนี่ย
ก็ตอนนั้นแหละเรื่องคร่าวๆอ่ะ
ไปโดยไม่บอกใครแค่นั้นแหละ
ก็คือคนอื่นเขาลงดันกันอ่ะอันนี้มาทำงานแก๊งอ่ะ
ใช่ลงเสร็จปุ๊บออกมาวินมันไม่รวมวินมันแยกแล้วก็ไปคุยกับพ่อแล้วก็ไปแหลมง่ายๆเลยไปแหลม
ถ้าวันนั้นเป็นอันนี้พี่ก็จะจะจ้วงอันนี้เหรอ
ไม่มีใครจ้วงนะอันนี้
ก็อันนี้กำลังต้องจ้วงพี่เวนเหรอ
ก็นี่ อะไรนะ
อืมก็อันนี้กำลังจะต้องจ้วงพี่เวนเหรอ
อันนี้ก็ต้องทำ
แล้วถ้าวันนั้นเป็นคนอื่นคนอื่นก็จะทำอันนี้เหรอ
มันคือคำสั่ง
แต่ <laughs>
ขึ้นอยู่ว่าใครสั่งไง
ใช่มันคือคำสั่ง
ถ้าพี่โปสั่งก็ต้องทำ
มีเหรอแบบพวกพี่ยืนอยู่เฉยๆแล้วบอกให้อันนี้ไปแทงคนอื่นมีเหรอก็ไม่มีนะ แต่ถ้าคำสั่งที่สั่งมาเราก็ต้องทำถูกไหม
ยังไงอันนี้ก็ต้องฟังหัวแก๊งอะหัวแก๊งสั่งอะไรอันนี้ก็ต้องทำอย่างนั้นอะ
ไม่ว่าวินจะทำถูกหรือทำผิดอันนี้ก็ต้องแทงเพราะมันคือคำสั่ง
แต่พี่ไม่คิดหน่อยเหรอ
ไม่คิดครับ
ต้องคิดด้วยเหรอ
คิดสิ
คิดว่า
เมื่อกี้บอกว่าอะไรนะเหลือมามีใช่ปะ
แต่เรื่องที่จะทำจะถูกหรือไม่ถูกแต่มันคือคำสั่งนะอันนี้อันนี้จะขัดคำสั่งเหรอ
เรียกหมามีมาก็ได้ อย่างน้อยมึงไม่มีพ่อมึงยังมีแม่อยู่
เราคือยี่สิบเอ็ดนะอันนี่ เราไม่ได้ตัวคนเดียวนะ
งั้นทุกคนจะต่างอะไรกับหุ่นยนต์ที่ รอแค่ป้อนคำสั่งเหรอ การที่พี่ๆเป็นอย่างนี้พี่จะต่างอะไรกับการที่
พี่โปเขาก็ต้องมีเหตุผลของเขาแหละเขาถึงถึงสั่งให้อันนี้ไปทำ
พี่เป็นหุ่นยนต์ แล้วหนูจะรักพี่ๆด้วยใจจริงได้ยังไงล่ะ ในเมื่อวันหนึ่งถ้าหนูทำผิดพี่อาจจะไม่ฟังเหตุผลหนูเลยด้วยซ้ำ แล้วหนูจะรักพี่ๆได้ อย่างใจจริงได้ยังไงล่ะ แล้วหนูจะรักคนในแก๊งด้วยใจจริงของหนูได้ยังไงล่ะ ในเมื่อทุกคนพร้อมที่จะแทงหนู
โอเค
เพียงเพราะคำสั่งอันเดียวที่พี่ไม่เคยสงสัยว่ามันมีเหตุผลหรือไม่มีเหตุผล หนูไม่สามารถรักใคร
เลขหนึ่งเจ็ดหนึ่งสอง
ในแก๊งได้อย่างใจจริงสักคนเลยป้าป้า หนู ไม่ได้เติบโตมาด้วยสังคมแบบนี้ด้วยสิ
ฉีดยาเลยไหมคะ ร้อยยี่สิบนะคะแลนเขียว
พี่มิเชล พี่คุณลุงอาชิ พี่อาจิ ป้าแหนด พี่บัว พี่ซาบ
ไม่กล้าจาน
ู
อยากเล่นมีจานเดียว
หนูคิดถึงจัง
เลขหนึ่งเจ็ดหนึ่งสอง ไหนอะมีมึงอะ
ครอบครัวสำหรับหนู ความหมายไม่ได้หมายความว่าอย่างนี้หรอก สำหรับหนูครอบครัวไม่ใช่แบบนี้หรอก
โอ้ยโทษทีนะ
อืม This is not a family. This is not what I have experienced. ครอบครัวไม่ใช่คนที่พร้อมที่จะแทงเราเพื่อคำสั่งอะไร การที่เราจะทำร้ายใครสักคนในครอบครัวเราต้องคิดให้ดี ว่าเขามีเหตุผลอะไร การเอาใจเขามาใส่ใจเรา นั่นคือ ครอบครัว เราจะไม่ใช้ความรุนแรงกับครอบครัว ป้าป้าหนูไม่ได้อยากเติบโตไปเป็นมาเฟียแบบนี้ หนูไม่ได้อยากเติบโตไปเป็นปีศาจแบบนี้ หนูอยากเติบโตไปเป็นคนที่ยังมีหัวใจ ไม่หนูพูดอันนี้หนูไม่ได้พูดถึงกรณีพี่วินนะ หนูกำลังพูดถึงในกรณีแบบ ภาพรวมเฉยๆกับคำว่าครอบครัวสำหรับพี่วินนะพี่วินทำผิดจริงๆแต่หนูแค่ หนูแค่ไม่ค่อยโอเคกับ คำตอบของพี่ๆที่แค่ว่า ถ้าวันหนึ่งมีใครคนใดคนหนึ่งสั่งว่าให้จุ้ม ให้แทงกันเอง ก็จะทำแล้วก็ไม่มีการสงสัยอะไรเพราะคิดว่าสิ่งนั้นมันตัดสินใจมาดีแล้ว แต่สำหรับหนูเองอะ ถ้าชีวิตนี้มันไม่มี เอ อี ดี อะคะป้าป้า แล้วถ้าจริงๆมันไม่มี เอ อี ดี อะ การทำร้ายใครสักคนหนึ่งสิ่งที่มันจะอยู่ไปตลอดกาลคือความรู้สึกนะ
แม่มึงจะมาไหมเนี่ย
หนูจะเชื่อใจใครได้ยังไงอะวันนี้พี่ๆดีกับหนูแต่ว่าวันหนึ่งหนูทำพลาดหรือแค่พลาดพลั้งอะไรไปอย่างหนึ่งพี่ๆก็พร้อมที่จะแทงหนูกันเหรอ อืมมันเป็นความรู้สึกที่ ความรู้สึกที่ ไม่จีรังจังเลยนะเป็นความรู้สึกที่อยู่เหมือนอยู่บนเส้นด้าย แบบนี้มัน ไม่ใช่อ่ะ ไม่ใช่อ่ะ
เออ ได้ทำธุระอยู่ปะ ลาอะไรวะ
ก็ฝากขอบคุณเขาอะไรเงี้ยที่ผ่านมามีความสุขมากๆแค่นี้พอพี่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 ชายลอง
โอเค
ขอบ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 คุณพี่ชายลอง
ป๊อปคอร์นผมจะหมดละ ผมกินจนจะอ้วน ผมเลี่ยนแล้วเนี่ย เลี่ยนป๊อปคอร์นแล้วเนี่ย
อันนี้ไม่อยากทำอ่ะ อันนี้ไม่อยากทำอ่ะ
ท่านจะไปบอกเขาให้ข้าจริงไหมนี่พี่ชายลอง
ทำไมเพลงผมมันไม่ได้เหรอ
เดี๋ยวข้าให้ข้าวท่าน ท่านจะไปบอกเขาจริงไหมล่ะ
อันนี้ไม่อยากทำร้ายพี่วินอ่ะ
เออ เศร้าๆอะ เป็น playlist อะ
อันนี้ฝึกสอนให้เราต้องรักกันไว้อ่ะ
พี่ชายลองท่านจะเงียบทำไมนี่
เดี๋ยวบอกให้น้อง
โอเคพี่ชายลอง
มาผมเปิดแล้วเพลงวัยหนุ่ม
แม่มึงจะมาไหมเนี่ย
เขามาพี่ชายลอง
พี่รอฟัง ดูว่าแล้วแม่
เขารักมึงไหมเนี่ย ช้าเนาะ
โอ้ เข้าไหมพี่ เปิดแล้วไหนเพลงวัยหนุ่ม ไม่เพลงไม่เข้าอ่ะพี่ เหมือนมันไปฆ่าใครมาแล้วมันต้องมาโดนรับโทษ มันไม่ได้ฆ่าใครนะเว้ยพี่มันไม่ได้เข้าคุก
สรุปติดต่อไม่ได้เหรอครอบครัว อ๋อ เค โอ ดีอะไรเงี้ยมีไหม
ติดต่อไม่ได้เลยพี่ชายลอง เมื่อกี้ข้าโทรไปหามามีตอนแรกเขารับอยู่นะ
เอ้า
แม่จ๋าผีเปรตอะไรหนูบอกว่าไงทำเหมือนเรารักกันหน่อยจ้า
ได้นะ feel ได้นะพี่
แม่อยู่ไหนแล้วนี่
แบบ feel เหมือนเรามายืนดูไอ้โปโลเป็นผู้ไอ้เป็นไอ้ตำรวจส่งไอ้วินขึ้นรถไปเข้าเรือนจำอ่ะ
ท่านอยู่ไหนแล้วจ๊ะ แม่อยู่ไหนแล้วจ๊ะนี่
<laughs>
ท่านจะมาตอนไหนอ่ะ
ไปแกงกูข้าวหมดกี่คนแล้ววะไอ้เหี้ย
อะไรนะ ได้จ้ะ
แม่งคนดูล้มไปกี่รอบแล้วเนี่ย
ได้ได้แม่แล้ว โอ้เดี๋ยวข้าต้องไปทำอย่างอื่นต่ออ่ะ โอ้โหมันหน่วงจ้ะแม่คอมหนูมันไม่แรงนี่
ฮัลโหลถ้าแม่มันมานี่ผมต้องเปิดเพลงค่าน้ำนม
ได้จ้ะแม่
ผมต้องเปิดค่าน้ำนมไหมพี่ตัน อ่ะพี่ตรงเพลง
มาไหมสรุปมาไหม
มาจากพี่ชายรอง แม่จ๋าถึงไหนแล้วนี่ พี่พี่ชายรอง ต้องแล้วเขาบอก เออ อย่าลืมนะพี่ชายลอง ต่อเวลาด้วยนะ
โทรไปลาแม่ครั้งสุดท้ายไป ตัดสินใจดูน้อง จะ
ไปข้าก่อนหน่อยดิ
กูจะบอกให้วันนั้นอะ
มันไม่มีทางอื่นแล้วจริงๆหรอ
เราฟังพี่โปเลยอันนี้
อะไรนะนี่
มันไม่มีทางอื่นแล้วจริงๆหรอคะ
ไม่มีแล้วครับไม่มีแล้ว
ไม่โทรไปลาใครหรอ ตัดสินใจดีนะ ดีๆนะ ไม่มีโอกาสแล้วนะ
แต่พี่ชายท่านบอกเขาไม่ว่างไม่ใช่เหรอ ฝากขอบคุณเขาด้วยนี่ที่แบบ สั่งสอนข้าคอยแนะนำข้า แล้วก็ก็ เอ่อขอโทษเขาด้วยที่ ที่เป็นตัวปัญหาให้เขา แล้วก็ อย่าลืมท่านกับอันนี่ก็อย่าลืมเอาข้าวให้เขา ถามหน่อยจะโทรมาทำเหี้ยว่าโทรแล้วไม่มาเนี่ย ฮัลโหลจ้า จ้า เขาน่าจะกำลังมามั้งพี่ชายรอง มามีอ่ะ
พี่โป
ว่าไงน้อง
ไม่มีแล้วครับ หนูรู้สึกว่า ความรู้สึกหน
สรุปตอนนีู้รอหมามีมึงใช่ไหมน้อง
คนที่
ใช่พี่ชายรอง
คนที่หนูเคยรู้จักกับ ห่างไกลออกไปเรื่อยๆเรื่อยๆอย่างเงี้ยคนที่หนูอยากเติบโตไปเป็นเหมือนมันเหมือนแบบ ห่างไกลออกไปเรื่อยๆเรื่อยๆ ภาพมันเริ่มจางลงขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆหนูแบบ มันไกลออกไปเรื่อยๆ
มามีท่านลงมาสิ
พี่โบกลายเป็นคนที่หนูไม่รู้จักไปแล้ว หน
แม่จ๋าลงมาสิ
ู
แม่จ๋าท่อรถเสียงมันดังหรือยังไงจ๊ะนี่ ได้ยินข้าไหมนี่ แม่จ๋า มาพี่พี่ชายรอง
บอกลาแม่ดิน้อง
มามีท่านมานี่สิ
ให้วินมานี่ก่อนดีไม่ทำไมคนเยอะจัง
ท่านท่านเลขอะไรนี่
อ่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวข้าเราต้องเดี๋ยวข้าไปเอาข้าวมาให้ก่อน ท่านท่านดูแลตัวเองด้วยนะรู้ไหมนี่ ท่านเลขอะไรนะ
สามห้า
ไม่มีไร
เอาดูดีมานี่ก่อนดี
ข้าข้าไม่ได้มีอะไรแม่ ท่านดูแลตัวเองดีๆด้วยนะรู้หรือเปล่า ไม่ข้าข้าบอกท่านนี่ ไว้ท่านดูแลตัวเองดีๆด้วยนะ ท่านก็อย่าทำให้ข้าเป็นห่วงล่ะ
ไม่อะไรเนี่ย แปลก
ไม่เข้าใจไหมนี่ ข้า ข้ารักท่านนะ
ยายวิน
เรียบร้อยแล้วพี่พี่พี่ชายรอง
วิน
คนเดียวใช่ไหมไม่ได้รักอะไรใช่ปะ
ใช่ ใช่ครับ
อันนี้จัดการเลย
ข้าข้าฝากเราพี่ชายข้าด้วยนะ
วินคืออะไรอ่ะ
แล้วขอบคุณท่านด้วยพี่ชายของโปโลที่เอาข้ามาชุบเลี้ยงนี่ให้พอได้เล่นเก่งขึ้นบ้างนี่ เออขอบคุณทุกท่านนะพี่ พี่พี่ชายรอง
คืออะไรอะคะ
ขอบคุณที่
พี่ทำอะไรคะ พี่สาวพี่ทำอะไร
ขอบคุณท่านนะพี่พี่ชายรอง
ไม่มันคืออะไรอะวิน พี่สาวมันเกิดอะไรขึ้นคะ
แค่นี้ เดี๋ยวนี้
วินวินมาคุยกันก่อนได้ไหมอ่ะ
ข้าคุยไปหมดแล้ว
วิน
ข้าข้าฝากเราด้วยนะพี่ พี่พี่ชายรอง
หนูขอโทษนะคะพี่เมย์
วิน เอ้า พี่พี่สาว ทำอะไรอะคะ